ให้อายรำอายรวยกับเจ้าสาวคนว่าไทย
อ่า นี่ชุดเครื่องเสียงนะครับ
คืนวันออดอ้อนรำพันอยู่กับอาย
นี่มิกเป็นยามาฮ่า
เป็นคืนเดือนหายเป็นวันที่น้องสุขสันต์
LD4 ครับ สิบแปด นิ้วครับ
ทั้งโขดทั้งไห้โขดคำสุดท้ายไว้เงาบางทัน
LD14 ครับสิบแปด นิ้ว
ถึงอายสิแปรพัน น้องก็ยัง
อันนี้เปิดเพลงจากมือถือ
หา ยคือเก่า
นี่ตู้ครับ อ่าเดี๋ยวเรามาไล่ทีละตัวกันนะครับ ตัวนี้เป็นปลั๊ก ปลั๊ก ไฟครับ อันนี้เป็นคอร์สดิจิตอลนะครับ นี่เป็น LD หก นะครับ กับเสียงกลาง เปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดเลยนะครับ
สุขีได้ น้องขอ อวยพรเขียนเป็นอักษรอยู่ขอบสองให้เจ้าสาวด้วย ให้สุขีมันยามได้พรให้นวลให้อายรำอายรวย
เสียงหนักแน่น
กับเจ้าสาวคนว่าอดไอ คิดฮอดคืนวันออดอ้อนรำพันอยู่กับอาย เป็นคืนเดือนหายเป็นวันที่น้องสุขสันต์ ทั้งขูดทั้งให้โคดคำสุดท้ายไว้เงาบางอัน ถึงอายสิแปรพัน น้องก็ยัง หักอายคือ เก่า
นี่ข้างหลัง power amp สเปคคอน
อายตามจีบคนที่เขาบอกเคยสนใจ ทำดีกับเขาปานใด สุดท้ายต้องมานั่ง เหงา คนที่สนใจ แต่อายกลับมองข้ามเขาผิดหวังต้องมานั่ง เศร้ากอดเขาก้มหน้ากอดศอกคนที่อายฮักกับคนที่หลงหักอายสองคนต่างกันมองใด บอกน้องพอใดบ่น้อง คนที่มีใจ อายมองว่าบ่ดีพอส่วนคนที่อายคิดต่อเห็นเที่ยวหอตลอดเวลา วันวาเลนไทน์เขาโยนดอกไม้อายออกหน้าตา
เนี่ย
ผู้บอกผู้สาวบ้านทางคนนี้ไปเก็บเอา มา กอดชิดแนบใจ รู้ตนอาย
เสียงเบสดอกลำโพงยังไม่ค่อยขยับนะครับ
หลังน้ำตาเห็นเขา
ไหน
เห็นอายนักเศร้าอยากเข้าไปช่วยเยียวยาดึงหัวใจอายขึ้นมาหาทางรักษาให้หายอาการเป็นอยู่อายคงบ่
เก็บไม่บอก
เป็นเพราะอะไร
โอ้
น้องบอกให้รู้ก็ได้เพราะว่าอายจีบบ่ถือคน
ตามแทงบ้าล่ะ
วันวาเลนไทน์เขาโยนดอกไม้อายออกหน้าตาผู้บอกผู้สาวบ้านข้างคนนี้ไปเก็บเอา มา กอดชิดแนบใจ รู้ตนอายจนหลังน้ำตาถึงเขามองบ่เห็นค่า แต่น้องบูชาด้วยใจ เห็นอายนั่งเศร้าอยากเข้าไปช่วยเยียวยา ดึงหัวใจอายขึ้นมาหาทางรักษาให้หายอาการเป็นอยู่ อายของบ่ฮู้เป็นเพราะอะไร น้องบอกให้รู้ก็ได้เพราะว่าอายจีบบ่ถือคน เป็นตาสร้างนี่ล่ะพ่อเด็กก่อนเราสิเฮ็ดจังไดบัดนี้สิไปไส
โอ้ยคนหลานเลย
บ่ไปใส่ดอกยันขึ้นฮอด
อยู่นี่ล่ะ
โอเคครับก็ประมาณนี้
สงกรารปีหน้าเด้อ